Nurie เราก็จะมาทำอาหารเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะเราก็กำลังต้มผักนะคะ เพื่อที่ ให้มัน อร่อยอร่อยเนาะ อันนี้ล้างผักมาแล้วนะคะ เปิดแก๊สเลยเนาะ ก็คือแบบคลิปนี้นะคะ เรามีอาหารแค่กี่อย่างเอ่ย หนึ่งแต่วันนี้จะมาทำเป็น
Wow.
ต้ม อาหารวันนี้นะคะ ก็จะมีแกงจืดเต้าหู้นะคะ แล้วก็ไข่เจียวปลากระป๋องนะคะ คือแบบ กินแค่เนี้ยทุกคนมันก็ สุดยอดแล้วนะคะ ทุกคนแบบไม่ต้องให้มันก็ได้ นี่เดี๋ยวอันนี้นะคะ เราจะทำการตัดก่อนนะคะ เพราะว่า นี่นะทุกคนเนาะล้างก่อนนะคะ ล้างทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ปกติเป็นคนสะอาดจ้าเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวใช้ มีดหั่นเลยนะคะ ก็คือแบบอันนี้จะหั่นเป็น มันอาจจะชิ้นใหญ่หน่อยนะทุกคน ถ้าเวลาหั่นอ่ะ อุ๊ย ล้างมือแล้วทุกคน ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ล้างมือเสร็จเรียบร้อยเลยนะ ก็คือแบบปกตินะคะ ถ้าเวลาทำอาหารเนี่ย ก็ จะล้างมือตลอดด้วยเนาะ เดี๋ยวถ้าพูดทุกคนจะไม่เชื่อไหม <laughs> อุ๊ยทุกคนมันเละอ่ะ มันเละอ่ะทุกคน แล้วเราจะทำยังไงดี อาจจะชิ้นใหญ่ไป น่ะ มันชิ้นใหญ่มากเลย ก็เลยต้องเอามีดไปหั่นนะคะ <laughs> หั่นได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้เป็นการพากย์เสียงที่แบบ อรหันต์มากนะคะ ก็อันนี้ทอดไข่เจียวลงไปเลยนะ อันนี้ก็จะที่จะปรุงก็คือมี
Wow.
เกลือนะคะ แล้วก็ฝาเขียวนิดนึง แล้วก็ชูรสนะจ๊ะ ใครชอบกินเค็มก็ใส่เยอะๆเนาะ แต่ว่าระวังเป็นไตนะ <laughs> นี่ อันนี้ก็ยังไม่สุกนะคะ เราต้องรออีกประมาณ5นาทีเนาะ ไข่เจียวก็คือแบบขาดเป็นท่อนเลยนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน เราไม่ได้ทำเองนะ เราจะเป็นคนที่แบบ เป็นคนถือกล้องให้ นี่นะทุกคน นี่นะทุกคนอาจจะแบบติดๆขัดๆหน่อยนะคะ อย่าโฟกัสกระทะเลยนะทุกคน กระทะไม่สวยทุกคน เราไม่ได้ทำเลย เตาก็คือแบบดำมาก เราขออภัยนะคะ ที่แบบ กระทะมันไม่สวย แล้วก็เตามันไม่สวยเนาะ อันนี้ก็หั่นเต้าหู้อยู่นะจ๊ะ ชิ้นใหญ่มาก นี่นะทุกคน แล้วเราก็ พริก อุ๊ย เกือบไหม้ไปเลยอะทุกคน เสียใจมาก มาพากย์เสียงกันต่อเนาะสูก็อันนี้อาจจะเป็นแบบ เพิ่งทำคลิปได้คลิปเดียว อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่2ใช่ไหมทุกคนนะคะ อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ทุกคนสามารถทิ้งคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ กดติดตามกันเยอะๆนะจ๊ะ อันนี้ก็คือทุกคนสามารถถามอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับเราถามได้เลยนะ มาเรื่องอันนี้กันต่อเลยนะจ๊ะ นี่ไข่เจียวเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาไปตั้งมันก่อนนะคะ ตรงนั้นคือแบบ ไม่ไหวจริงๆ ข้าวฝาชีไว้เนาะ อุ๊ย สวยมาก น่ากินมากทุกคน อันนี้นะคะ เราก็ ใส่ เขาเรียกใส่อะไรนะ อันนี้ก็จะใส่ชูรส เกลือ แล้วก็ ฟ้า <laughs> ทุกคนก็ คนๆไว้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวมันจะเละจ้า ระวังเละเนาะ เมื่อกี้อาจจะมีอะไรผิดพลาดนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะมาทำปลากระป๋อง จ้า คือมันแกะยากอยู่เนาะสู นี่ทุกคนกลับมาแนวนอนแล้วเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมทุกอย่างเลย นี่น่ากินมากนะจ๊ะ แล้วอุ๊ยใส่ได้แล้วนะจ๊ะทุกคนก็ ถ่ายอาจจะไม่เป็นเนาะยังไม่อะไรเลย คือมะนาวคือแบบ แพงมาก ก็ต้องใช้นิดเดียวเนาะ หั่นหอมไปเลย จ้า นี่นะทุกคนอาจจะแบบ อันนี้นะคะเราจะอันนี้จะเป็นต้มปลานะคะปลาแมวเนาะสู คือแบบมันเหลือเท่านี้แล้วคือน้องกินเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เราก็สามารถกินได้นะเพราะว่ามันเป็นปลานะจ๊ะเรากินได้เหมือนกันเนาะ นี่ทุกคนต้มจืดน่ากินมาก ในนั้นไม่ได้ใส่หมูแล้วก็ไม่ได้ใส่ไก่นะคะ อันนี้หั่นหอมหัวหอมเล็ก <laughs> เรียกหัวหอมเล็กได้ปะ <laughs> ค่ะ อันนี้ อุ๊ยปลากระป๋องใกล้เสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่อีนี่เลย อันนี้ก็หั่นไปเลยนะทุกคน คือแบบเราไม่ชอบหั่นเลยอะ มันทำให้แบบมันเข้าตาเราตลอดเลยอะทุกคน โอเค หั่นไปก่อนนะ ล้างมือแล้วนะทุกคน ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ล้างแล้วเรียบร้อย ผักที่อยู่ในตะกร้าสีฟ้าทุกคนเห็นไหม อันนั้นอะเรานะคะจะใส่ในต้มจืดไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินเดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ ใช่ไหม ตัดพริกด้วยนะ เราต้องตัดพริกเลยนะ ตัดพริกเลย ก็คือแบบถ่ายแต่ต้มจืดอะทุกคนถ่ายแต่แกงจืดเนาะ นี่เราก็ตัดพริกเข้าไปเลยนะจ๊ะ อันนี้เราไม่มีพริกสีเขียวอะทุกคนมันก็เลยอาจจะสีอาจจะไม่สวยนะ มะนาวก็หั่นไปเลย จะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเนาะ โอเค ทุกคนแล้วเราก็ บีบมะนาวอีกนิดหนึ่งเพื่อความอร่อยอร่อยเนาะ ใส่อีก ใส่อีก เอ้ย <laughs> ใส่ดีไหมนะ ใส่ดีไหมนะ ใส่ค่ะทุกคนอาจจะ ไม่ติดเนาะ นี่ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เปรี้ยวเนาะ ใส่อีกนิดนึงไป ลดไปลด ใส่ไปเลยเนาะ สู นี่จ้า แกงจืดเริ่มได้แล้ว ขอชิมนิดนึงเนาะ อันนี้พี่สาวนะคะ พี่สาวเป็นคนทำเนาะ จืดมากทุกคนมันจืดมากอะ่ะ ก็เลย เติมชูรสไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ เกลือด้วย แล้วก็ฝาเขียวนะคะ ก็คือซอสปรุงรสนะ นี่หยดๆไปเลย คือยี่ห้อนี้อร่อยมากนะทุกคน เราชอบกินกับไข่ต้มอะ อร่อยมาก นี่ค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ อุ๊ย ถ่ายอะไรก่อน ทุกคนอย่าไปโฟกัสได้ไหมอ่ะ <laughs> นี่นะคะทุกคน แล้วก็ใกล้สุกแล้ว ปลาแมวก็จะสุกแล้วนะคะ เป็นปลา อุ๊ย น่ากินมากเลยอ่ะ ก็คือตอนที่เรากินข้าวนะคะ อาจจะไม่ติดเนาะ เพราะว่า ไม่ได้ถ่าย อุ๊ย มีขนมปังช็อกโกแลต อร่อยมากเลยค่ะ เหลือแต่แกงจืดแล้วนะคะ ตักข้าวเลยค่ะ ตักข้าว แต่ ไม่ได้ถ่ายตอนกิน จบแล้วค่ะทุกคน ใครให้ทำอะไรบอกนะ